คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระองค์ทรงช่วยข้าพงหลายให้รอดด้วยพระนามของพระองค์ และโดยพระคุณความรักที่มั่นคงของพระองค์ ข้าพงหลายจึงได้รับชีวิตใหม่อย่างอัศจรรย์ ข้าแต่พระเจ้าเพราะพระเมตตาของพระองค์ข้าพงหลายจึงได้รับการช่วยกู้ให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากทุกอย่างเพื่อให้ทุกๆสิ่งนั้นสำเร็จเป็นไปตามพระประสงค์นิรันดร์ของพระองค์พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงประทานปัญญาของพระองค์ให้เข้ามาในใจของข้าพงหลายและยังทรงบรรจุความรู้ของพระองค์ให้แก่คนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ เพื่อจะได้เป็นที่ร่มรื่นแก่วิญญาณจิตของทุกๆคนที่มีใจแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ โดยการถ่อมใจลงน้อมนำเอาพระคำของพระองค์นั้นมาเป็นคำภาวนาทั้งกลางวันและกลางคืนพระบิดาเจ้าข้า โอข้าแต่พระเจ้าเป็นจริงตามที่พระองค์ทรงตรัสไว้ด้วยว่าการรักเงินทองนั้นเป็นมูลรากของความชั่วทั้งปวง และคนที่ประพฤติเช่นนั้นก็ไม่ฉลาดเพราะเท่ากับเปิดโอกาสให้แก่มารเข้ามาบงการความคิดจนกระทั่งได้ตกจากระดับอันควรจึงเป็นเหตุให้คริสเตียนไม่น้อยได้ก่อคดีบาปที่น่าเกลียดน่าชังต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพระองค์หลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงช่วยฟื้นฟูความคิดและคุ้มครองจิตใจของพวกหลายให้พ้นจากเล่ห์กลของมารซาตานข้าแต่พระเจ้าขอให้การดำเนินชีวิตในแต่ละวันของข้าพงหลายเชื่อฟังและยำเกรงต่อกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระองค์ทุกประการด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาต่อผู้อภิบาลทุกๆคนที่พระองค์ทรงแต่งตั้งให้ดูแลและเลี้ยงดูแกะของพระองค์ ขอทรงเสริมเรี่ยวแรงกำลังกับผู้รับใช้ทุกๆคนสามารถเผชิญกับอุปสรรคและปัญหาทุกๆสิ่งได้ด้วยกำลังและสติปัญญาที่มาจากพระวจนะของพระองค์โอข้าแต่พระเจ้าขอทรงเร้าใจให้สมาชิกทุกๆคนในทุกๆคริสตจักรได้เข้ามามีส่วนในการรับใช้ตามของประทานซึ่งองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงมอบไว้ให้กับแต่ละคนตามความเหมาะสมตามชอบพระทัยของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าในช่วงภาวะวิกฤตเช่นนี้ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองประชากรของพระองค์ให้รอดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงขอให้ทุกๆคนในครัวเรือนของข้าพงหลายมีสุขภาพที่ดีทั้งทางฝ่ายร่างกายและทางฝ่ายจิตวิญญาณและขอทรงอวยพระพรในหน้าที่การงานของข้าพงหลายนั้นจำเริญขึ้นและสำเร็จผลเป็นอย่างดีด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน